สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน MC MOCYC นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้า Forza สามร้อยห้าสิบ ที่เข้าใหม่นะครับ คันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถบ้านสายจอดเลยนะครับ แล้วก็รถบ้านแท้ๆมือเดียวด้วยนะครับ คันนี้สภาพเรียกได้ว่าเออสวยนะครับ เหมือนคันก่อนหน้านี้เลยนะครับไร้ที่ติแน่นอนนะครับ เพิ่มเติมคือสีแดงนั่นเองนะครับ สีนี้นะครับหายากนะครับ ผมยังไม่เคยได้มาเหมือนกันนะ นี่เป็นคันแรกเลยนะครับ ที่ได้สีแดงมานะครับของ Forza แล้วก็รู้สึกว่าสีตัวเนี้ยจะสวยสวยกว่าเอ่อตัว เอฟ สามร้อย นะครับ นี่สีแดงตัวนี้จะดูออกแนวเป็นผู้ใหญ่นะครับ เหมือนสีแดงเลือดนกนะครับผม แล้วก็เห็นลูกค้าเก่าที่เป็นเจ้าของคันนี้บอกว่าเอ่อตอนเขาไปจองอ่ะสีเนี้ยขายดีนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคันนี้จะใหม่ขนาดไหนนะครับผมอ่าเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะครับ อันนี้ชิวหน้าคือชิวเดิมๆนะครับผมนี่ชุดพลาสติกสีดำตรงนี้นี่คือยังเนียนกริบอยู่เลยนะครับอ่าไฟหน้าไร้รอยนะครับ ไม่มีรอยเลย นี่ไฟหน้าสวยๆ แล้วก็เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับบังโคลนหน้าไร้รอยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ไฟหน้าเนียนเอ่อบังโคลนหน้าเนียนๆเลย ยางใหม่นะครับ ใหม่กริบเลยนี่ ดอกยางหนาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จานเบรกนะครับ นี่จานเบรกเรียกได้ว่าเนียนเลยนะครับอ่าแน่นอน Forza สามร้อย นะครับ ให้ระบบเบรกของ เอ บี เอส มานะครับ ต่อกันที่ชุดสีด้านข้างของตัวรถนี่ ชุดสีสวยครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่มุมต่างๆนะครับ เนียนเลย นี่ให้ดูใต้ท้องได้เลยนะครับ สิ่งที่คันนี้เจ้าของเปลี่ยนมานั่นก็คือแผ่นสแตนเลสรองเท้าตรงนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะเป็นยางธรรมดานะครับ แต่อันนี้เจ้าของเปลี่ยนมานะครับ เป็นเลสนะครับ อย่างดีเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ สีเข้ากับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็มีที่รองขาตั้งนี่ขนาดมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาเอ่อวางขาตั้งมันจะได้วางได้แบบเต็มๆนะครับ เป็นของ จี ที อาร์ นะครับผมอ่าต่อกันที่ชุดสีด้านหลังนี่ชุดสีเนียนกริบเลยนะครับไร้รอยครับผม คันนี้เรียกได้ว่ารถใหม่เลยนะครับ ใครจะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สติกเกอร์รถใหม่ยังมีอยู่นะครับ นี่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ยางหลังใหม่กริบนี่ยางหลังเนียนๆเลยนะครับอ่ะต่อกันที่จับหลังละกันนะครับ นี่จับหลังเนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีรอยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลย นี่แล้วก็ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้สวยนะครับ อ่าท่อเดิมครับผมท่อเดิมทั้งเส้นครับผมเสียงเดิมคันนี้เจ้าของไม่เคย modify เกี่ยวกับ ชุดข้างหรือว่าท่อต่างๆเครื่องยนต์ก็คือเครื่องเดิมๆเลยนะครับคันนี้เจ้าของเรียกว่าซื้อมาแทบจะเป็นสายจอดเลยแหละ นะ อ่า เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับก็คือเรื่องของอ่าที่แขวนกับข้าวนะครับแล้วก็มีกระจก มองข้างนะครับนี่มุมมองมันจะกว้างขึ้นนะครับนี่มองมุมมองกว้างขึ้นนะครับผมที่จับมือถือนะครับมีติดมาให้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์รถกันนะครับอ่า กุญแจผมก็มีให้ครบนะครับเวลาออกจากศูนย์มานะครับจะได้ไม้ไอติมรหัสบาร์โค้ดแล้วก็ตัวรีโมทนะครับได้มาแบบนี้นะอันนี้เขาติดเอ่อซิลิโคนมาให้เรียบร้อยนะครับใส่ซิลิโคนกันรอยที่ตัวรีโมทนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเลขไมล์รถนะตอนนี้วิ่งไปที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับอันนี้คือไมล์แท้ๆเลยนะครับ Traction Control มี เอ บี เอส พร้อมทำงานนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับอ่าแล้วขอเอามือกำเบรกแป๊บ เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับสตาร์ทนุ่มๆเลยนะครับ เรามาฟังเสียงท่อกันก่อนแล้วกันอ่า นี่ตอนเครื่องยนต์ติดใหม่ๆนะครับ เสียงเพราะเลยแหละนะเดี๋ยวฟังเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวดูที่หน้าปัดนะครับ นี่แล้วก็มองไปที่เอ่อมือผมนะครับผมเวลาบิดคันเร่ง อยากจะบอกว่า เอฟ สามห้าศูนย์ เนี่ยเออเป็นรุ่นที่ผมชอบมากนะ เออถ้าเทียบกับ X-Max อ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบ เอฟ สามห้าศูนย์ มากกว่านะครับเพราะว่ามันบิดติดมือนะครับเนี่ย บิดนิดเดียวเองแล้วก็ขี่สนุกกว่าตัว เอฟ สามร้อย นะครับ เออ ซี ซี เพิ่มขึ้นมาแค่ ห้าสิบ ซี ซี นะครับแต่เรื่องของ feeling ในการขี่การเอ่อกระแทกคันเร่งอะไรพวกนี้รู้สึกว่า เอฟ สามห้าศูนย์ จะทำได้ดีกว่านะครับอ่า อ่าเนี่ยครับบิดดีนะครับผมนี่รอบเครื่องยนต์เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็คุยกันถึงเรื่องของระบบไฟรัวรถแล้วกันนะครับอ่านี่คันนี้เป็นชิลไฟฟ้านะครับ นี่ปรับขึ้นลงสุดได้ปกตินะครับที่ปลายนิ้วเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็คเรื่องของระบบไฟรถกัน อ่า นี่ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟหน้าติดครบทุกดวงนะครับอันนี้เปิดไฟต่ำไม่อยู่นะเดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดู อ่าไฟสูงใช้ได้นะครับ คันนี้มี book service ให้ครบ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันบ้างดีกว่า อ่า เบาะค้างสไลด์ เอ้ยค้างแบบนี้ได้นะครับนี่อ่าเปิดค้าง ถุงอุปกรณ์รถมีให้นะครับ มีเอ่อฝาปิดของเดิมให้ด้วยนี่ปิดตรงนี้ ลูกค้าอาจจะสงสัยตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือของเดิมนะครับ มีให้นะครับผม เอ่อช่องแผ่นกันความร้อนมีนะครับ แบ่งหมวกกันน็อกมีครบนะครับ book service อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าของได้เช็คระยะไปหรือยังอ่าเช็ค หนึ่งพัน โลแรกไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เลขไมล์รถวิ่งที่ สองพัน โลนะครับ เอาไปเช็คศูนย์อีกทีหนึ่งตอน หกพัน นะ อ่านี่คือสมุดการรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานรถนะครับ มีให้ครบนะครับกุญแจมีครบหมดเลยนะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอคุยเรื่อง เออข้อมูลตัวรถอีกนิดหน่อยละกันนะครับ ก็คันนี้นะครับรถอายุเพียงแค่หลักเดือนเท่านั้นนะครับ เออถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้อายุจะราวๆประมาณ หก เดือนนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมสีแดงหายากนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตคุยเรื่องราคาเจ้า เอฟ สามห้าศูนย์ คันนี้กันเลยแล้วกัน ก็ ราคาคันนี้นะครับเออเป็นสีคันตัวแรกเลยที่ผมเพิ่งจะได้มานะครับ สีแดงยังไม่เคยได้มาก่อนเลยนะ ก็คันนี้ขายให้ในราคาเบาๆนะครับผมเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผม ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับ ก็โทรมาเช็คค่าจัดส่งกับผมก่อนได้นะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ค่าจัดส่งประมาณเท่าไหร่นะครับ โทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ หรือถ้าเกิดหากใครอยากจะมารับรถเองนะครับ มาลองดูของจริงก่อนมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ อ่าแล้วก็ใครมีรถ รุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่อยากจะมา turn กับเอ่อเจ้า Forza คันนี้นะครับ สามารถนำรถของ มาส่งรูปมาดูได้ทางไลน์เลยนะครับ ก็ ไอ ดี Line at sign MC สองพันสิบแปด นะครับ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม อ่านี่ทะเบียนรถก็เลขสวยเลยนะครับ เพิ่งจะออกหวยไปงวดล่าสุดนี้เองนะครับ นี่ใครซื้อไปก่อนหน้านี้ผมว่าได้โชคเลยแหละนะ เพิ่งจะออกหวยไปนะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมได้ X-Max สามร้อย เข้ามานะครับ เดี๋ยวรอรับชมคลิปเปรียบเทียบระหว่าง X-Max กับ Forza สามร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีตัว F สามร้อย ธรรมดาอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ เอออีกสองคันสิ ก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายคลิปเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง สามร้อย เอ่อ F สามร้อย F สามห้าศูนย์ แล้วก็ X-Max นะครับว่า สามคันนี้ถ้าคันไหนน่าซื้อใช้มากกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มแยกออกมาอีกทีนึงนะกันนะ อ่ะไงวันนี้ก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนะครับผมไงก็ฝากเจ้า Forza สามร้อยห้าสิบ คันนี้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ขอบคุณครับ